ดูไหน หวานไปหวานไป พอพี่พอพอพอให้นะพอ พอพอพี่ปล่อยเขาเซ็ตมา หลังหลังระวัง ลงเนี่ยกูพูดไม่ได้ดิ
เรียกอยู่ไหนเรียกเรียกมารอเปลี่ยนเลยจะได้เปลี่ยน
อ่ะตัวล่างเรื่อยเนี่ย
สวยสวยเจ
ยอดมาก
แล้วเรารู้สึกตกอ่ะ เขาได้เขาไปเขาได้เขาไป
กลางสองแล้วต้นกลางสองแล้วทีมเรา ฝากไอ้ต้นฝากสวย ฝากฝากแม็กฝาก
หลังนะหลังหลุดนะ
แม็กมาแล้วแม็ก
แม็กขวาสุดสุดแม็กสุด
หลังลอยหลังลอย
คือคาราโบเข้าไป
ยาวเลยยาวเลย โดขึ้นมาอีกโก้ตัวเก็บอ่ะ ขึ้นมาอีกเลยขึ้นมาอีก อ๋อ
ทับกัน
แบงค์แบงค์
โอ้ตายไม่พามาก่อน
แบงค์แบงค์แบงค์
แม็กพอแม็ก
แบงค์พอแบงค์พอพอพอแบงค์
ไป
ไปแบงค์พอไป
ไปแบงค์ไป
ทับกันแล้ว
ไปยีก่อน
โอ้
จ๊อกไปพี่
พอพอแบงค์มาเขาโยนอยู่แล้ว
อยู่หลังเขาสิพี่อยู่หน้าเขาจะเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่ชด
เจมไปดิเจม
หลังเข้าหลังเข้า คนเดียวพี่
สวยต้นไป
ครับ
พี่มันบอกปล่อยแล้วพวกบางให้มัน
แบงค์พาไปแบงค์ไม่มีใครแบงค์พาไป
งั้นรอช่วยเพื่อนด้วยดิ
ลงมารับเอาบอลกันสิไปไหนเรา
หลังไปพี่เชษหลังไปแล้ว
วิ่งไปไหม
คนเดียวพี่โชติ
ในถัง ถังแดงของเรา มันหยิบไม่ถูกขวดได้หรอ มันมีน้ำอมฤตสองตัวเล็กกูอยู่ด้วยนะ ยังยังไม่มีใครออกมาเปลี่ยนเลยมีคนฟื้นอยู่นะ
ได้ต้นได้ไป
ลงมาลองเท่กันหน่อย
ต้นขวาสุดต้น
เอา จะเอานักวิ่งลงไปแล้ว
ไปเข้าเฟสเฟสลงไปก่อน เฟสลงไปก่อน
ใครจะลงพี่เต้เอาออกข้างนอกก่อนลงแล้วค่อยเดินเข้ามา
ใครจะลงไปแทน
สำรองพี่เต้สำรองบอกเขาด้านนอก
เดี๋ยวได้เฟสก่อน
เอา
เอาเอา มามามา เฟสเล่นกลางนะ
หลังไหนไม่เอายืน
กลางกลาง
เจมเจม
ยืนค้ำหลัง
คู่กับไอ้แม็กอ่ะ ต้องเป็นสองคนนะ
บอลตายก่อนเจม เจมรอบอลก่อนเจม
เอาเล่น
เจมมา
เติมหน่อยเติมหน่อย แล้วลงไปไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนตำแหน่ง
เจมมาเจมมา
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โหหลัง
เอา ไอ้เหี้ยมึงเล่นไม่เป็นตำแหน่งออกมาเลย
เต้เอาสำรองไปข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาก่อนเด้ พี่บอกมาด้วยว่าลงไปเล่นตำแหน่งไหนมึงไปเปลี่ยนทำไมวะ
เต้บอกประตูโยนให้พี่โบ้เนี่ย
เดี๋ยวกูจะส่งน็อตลงไปแล้วให้มันเล่นหน้าเป้า น็อตมันเดินมาอย่าง
ซ้าย
โอ้เอาลงไม่ได้หรอกเฮียแม่งพยายามเบียดกันขนาด จัดลงไปไม่ได้หรอก ทีมเราลงไปไม่ได้หรอก เดี๋ยวใครยังไม่ได้ลงไหม รับ
บอกพี่แม็กมาเปลี่ยนหน่อยแกเดินแล้วน่ะ
ครับผมยังไม่ได้ลงครับพี่
แม็กอะ
เออเก็บไว้กับกูแล้วก็บอกกู เดี๋ยวได้กับมึงก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเปลี่ยน เดี๋ยวใครยังไม่ลงนะ พาขึ้นไปไหมเอ้ย
ชอบใจว่ะ
บอกให้สุดเด้อ
หน้าเลยพี่เชษหน้าเลย โชดหลังวิ่งหลังวิ่ง
ขัดบอล ขัดบอล
จานทัดบอลน่ะ
ขัดบอลจริงๆ
อ๋อเสียงปั้นมันเหงาจาน
เอาตัดจริงๆนะเนี่ย
โบ้พี่
ทัดจริงๆเลย
น็อตน็อต น็อตแบบพี่โบ้
ครับพี่
ไปไปออกมาลองลองนอกนะครับลองนอกลองนอก
จานแฮนด์บอลน่ะ แฮนด์บอลไหมจานเมื่อกี้ไหม
บอลมาจากการเล่นของใคร
ของกู
มือเขาอยู่ที่ไหน
มือเขายื่นออกมา
มือก็อยู่มือเขาก็อยู่กับเขาตัวจะมาอยู่กับกูได้ไง ฮะ
เฮ้ยปุ่มไฮกาวนะปุ่มไฮกาว
เดี๋ยวกูขอคลิปมาให้
ของปลอมหรือเปล่ารองเท้าอ่ะ
ล้มอีกกูเปลี่ยนนะ
ตัวหลังนะตัวหลังนะ
มาสุดท้ายผมมา
หลังไงนี่หลังอ่ะเบอร์หนึ่งอ่ะ
ตูเล่นตูเล่น
เบอร์หนึ่งอ่ะพี่เบอร์หนึ่ง
เอ้ากูต้องปล่อยบอลเลย
ซ้ายขวาพี่ซ้ายขวา จะรอไว้พี่โชติ
ฉีกมาเอาบอลตรงนี้หน่อยเฮ้ยมันต้องมีคน
ตัวหลังวิ่งนะ
น็อตฉีกไปเลยน็อต เดินเลยเดินเลยสุดเลย
ลากไปก่อนพี่เจี๊ยบลากไปก่อน
เฮ้ย
ไม่ไหวอ่ะสลับเลย
วิ่งใส่มัวแล้ว มาเลยเว้ยบอลบอลเขาเล่นนะเว้ย เออจุดนิดหน่อยพอดี ไม่ได้เป็นนักบอลไง
เป็นนั่งอะไร
นักวิ่ง นักดื่มนักดื่ม โอ้ยเทียมไปเฉลยเขาทำไมวะ
พี่เจ๊พี่ขอน้ำหน่อยครับ
กูกำลังจะต่อเลย
สี่สิบห้าห้าสิบบวกเปลี่ยน
น้ำเปล่าน้ำเปล่าน้ำเปล่า น้ำเปล่าน้ำเปล่า สองคือครับ
น็อตฉีกเลยน็อตฉีกเลยตัวนี้ไปได้น็อตฉีกเลยน็อตฉีกเลยเออ
ขวาว่าง
โอ้ย
สวยพี่ตี
มามา
น้องๆนี่
เดี๋ยวพี่พลิกเราดิเรา
แม็กอยู่ไหน แม็กอยู่ไหน ย้ายไปลังก่อน ต้องเข้าไปประคองวัดก่อน เออ ใช่ต้องเป็นบูโน่ไง อันนี้มาทุ่มบอล ครับพี่
ไปไปเติม
รอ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 บอลมาก
ดี ชิดหน่อยชิดหน่อยชิดหาเพื่อนหน่อยชิดหาเพื่อนหน่อยเลย
ขยับเข้าไปหน่อยเอ้ยมันไม่มีตัวไหนมันไม่มีตัวไหนมันไม่มีตัวไหน
มีสองตัว
เออยิงแม่งเลยแล้วกัน ไม่มี สวยนะสวยมาเล่นแถวสองมันก็เล่นไม่ได้เพราะว่าไม่มีตัวข้างหน้า แต่ถ้าเกิดกูอยากเอาตัวข้างหน้านะกูจะวัดไปเล่นหน้าแล้วก็ผมวัดไปเล่นกลาง ไม่ไม่ตรงนะไม่ตรงนะ ใช่มันไม่ได้ใช่ โยนนะ ป้ากันก็เลยไม่อยาก
โอ้โห
ทุกอ่ะ
จนกันเองเลย
ผักอะไร ผักใส่ อ๋อใส่มึงหัวเราะหัวเราะนักเตะได้ไงมารยาทเหี้ย กรรมการแม่งโคตรไม่มีมารยาทหัวเราะนักเตะได้ไง ไอ้นี่นี่ เที่ยวเปลี่ยนให้กูชนะ มาเลยมาเลยทิปเป้าทิปเป้า
สวย เยี่ยง สวยวัดสวย
วัดไม่ยิงนะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแรงเลยไอ้เหี้ยดู
ใช่มันแยกกันอย่างเดียวเลยแต่ไม่มีทิศทาง
อาทิตย์นี้ปล่อยเข้าไปก่อน มีแต่รุ่นใหญ่ ราคาเขาหัก เบื้องจากไอ้เขาเขาเลย
ได้ประตูแม่ได้ใบแดงก้อนมูอีก
มันได้เปรียบอยู่แล้วมันได้เปรียบอยู่แล้วมันได้เปรียบอยู่แล้วระวังระวังระวัง เออมันก็ชนแต่มันแต่มันพุ่งเข้ามา ถอยกลับเข้ามาเลยเออมึงเล่นไม่ได้หรอก ไม่ห่างนะพี่จันไม่ห่างนะไม่ห่างนะ
น็อตน็อตน็อต
วัดถอยไปเอาบอลหน่อยดิ
เฮ้ย
ทีมคนไงไหม
ต้า
ชิดหน่อย บอลเขาไปได้
ใจเย็น
โอ้ย
ตามดิตามดิเอา
ส่งลงไม่ดินาทีสุดท้าย
มาเร็วๆเว้ยเหี้ยถุงเท้ายาว
ไม่ยังว่าโดนถอดถุงเท้ามา โดนถุงเท้ามาดิ
คุย
ถุงเท้าอย่างนั้นดูด้วย
เร็วๆเร็วๆมันเหลือหกนาที
ยาวพอไหม
ยิ้วยิ้วนี่นี่ สวยไหมสวย ไปค่อยไปค่อยไปพี่เจค่อยไปค่อย
เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย
บอลบอล บอล
โยกขอแป๊บนึง
เจเจปล่อยวัดเลย ซ้ายซ้ายอยู่
เชือกขอพักนาทีนึงเด้อ แป๊บนึงขอพักนาทีนึง ขอพักนาทีนึง ตาไม่ไม่เกิดแล้ว
เหนื่อยแล้วเนาะ ต้นเข้าไป
พี่ใส่ถุงเข่ากูได้
ไม่ใช่มันไม่มี control ในสัตว์ ไม่มีตัวเชื่อมเลย
บอกง่ามบอกมาเตียนนี่ลีลา
กายลีลาแล้วกาย
เสาสองพี่เสาสองตรงกลางอ่ะ
มันไปแดกเหล้ากับบ้านแปดโมงกับพี่เจมส์
สวย
ใครล่ะ
ใครแดกเหล้ากลับบ้านเป็น
ใครล่ะ
ใคร
นั่งเล่นเกมกับเจ้าอยู่เลย ทุกวัน
ว้าไม่เล่นกูเล่น
บอกจะกลับตีห้ากลับแปดโมง
เกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไรกัน
ก็เลยอยากกินเหล้าบ้าง
ค่อยค่อยวนมวยไหมค่อยเตะแมตช์ต่อไปเลยได้ไหม
อยากเตะด้วยอ่ะดิ
กูก็บอกกัน
เขาหาอยู่เอ้ย เออ
สามคนน่ะ
เฮ้ย
มีคนจ่ายขวาไม่ได้ เร็วไกลจะหมดเวลาแล้วมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
หมุนมา
ลีลาชิบหาย
แม่งกรรมการเหี้ยมากเลยนะแม่งมาหัว
ล้อเลียนอ่ะล้อเลียน
หัวเราะนักเตะล้อเลียน ยันแม่งเลยใช่ไหมนี่
ไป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 เร็ว
เสื้อมันอยู่ไหนเสื้อ
ๆดุมดุมลีลาชิบหาย
มันมีอยู่แต่ไม่รู้อยู่กับใครเสื้อกับใครอยู่กับใครวะ
กูขาดยางเดียว
เออเอา
สั่งดูสั่งดูสั่ง
ไอพี่หมดเวลาแล้ว
เอาสู
ดูเกมนี้ว่าคนเกิดที่ไหน
เดินให้สุดเลย
วิ่งลงไม่ไกลเลยเนี่ย
เปลี่ยนมาเกมเปลี่ยนมาเกมเปลี่ยนมาเกมเปลี่ยนเกมมาแล้วปรับปรับต้นเข้าไปเล่น เปลี่ยนมาเกมเปลี่ยนมาเกมเจเจ
เย้
นี่ไอ้ปากกายมันลงไง เร็วเร็วเร็วกายไปเลย กายไปดีมันจะโอ้ยตัวสียืดแมง
ชุด เอาก่อนเอาก่อนพี่เอาก่อน หน้าบอลพี่หน้าบอล เสาสองบ้าง
ง่ายๆเลยวะ
ไล่มันออกดิจ้ะ เป็นพาบอลไปดี
ได้อยู่
เอ้ยใครส่งไอ้นี่มาหลีดลงไปวะไอ้เหี้ยเดินเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยวิ่งนี้ตัวมันดีอ่ะ อ้วนแหมรีเจนแล้วแหม
แม่งบอลเขาบุกแม่ง เป็นได้
อยู่ได้
ดูสี พวกผมคนเยอะเฉยแต่ไม่มีอะไร มาเลยมาเลยเบอร์หกได้เอ้ยซ้าย
พี่ไม่ให้ผม
เออ สองคน เฮ้ยเดินเข้าหน่อยเฮ้ย โตแล้วเฮ้ยโต้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเร็วเร็ว
โต้ชัวร์โต้ชัวร์คนเราเยอะกว่า
โอ้วัดช้า ไกลแถวสองได้แถวสอง
ดูเขาไม่ลงแล้วเนี่ย เขาไม่ลงแล้ว
ไกลเรียกเอาบอลไกล
เอาวะ แม่งหลังเข้า
ช้าเล่นบอล
โอ้ สองนาทีสองนาที แกไม่วิ่งเลยนี่แกเดินอยู่นี่
ได้แล้วได้แล้วเอา
ไกลวิ่งดิ
ไม่มีใครมาลงช่วยมันเลยครับ
เดินเลย เมสซี่แหม เดินแบบเมสซี่แหม สวย ตามน้อยหน้าสองแล้วน่ะ
เอา เอา เร็วเร็วเฮ้ยเร็วเร็วทำเร็วเร็วทำเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ทำเร็วเร็วเดินหน่อยเอ้ยโอ้ยแรงนะสู เออกูยังงงอยู่บอลบุกไง ดันบอลดันบอล เอา เอายิงบอลก็โดนเท้าไง
แล้วทำไม
มาเจพาไปพาไป
เจ๊ไหวบ่ไหวบ่
จังหวะหนึ่งได้ไหม วัดวัด เออ เอาทดทดเพิ่มสามนาทีแล้ว ได้จากไอ้ข้างอยู่นะเฮ้ยดูไปดูคนไหนดูคนไหนแค่สนามอ่ะ เวลาออกแล้ว
เจ็บป่ะน่ะเจ็บป่ะ
มามาเบนเบนเบนมา
อยากมีแรง
เฮ้ยเดินเดิน
กูบอกมึงเลย เก็บมึง
แม่งมีคนฆ่ากันแล้วเฮ้ย
ลงช่วยกันน้อยหน้าห้อยสองตัวนุ่น
สวยมากครับพี่เปิ้ลเปิ้ลสวยมากครับ
ขอโทษทีครับผม
สวยมากครับ
มาหลังมาให้ไปก่อนนี้